พัดไม่นะพัดไม่นะ
ไม่นะ
ไม่นะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวทำไมมีคนตาย
มีคนตาย
โบราณได้กล่าวไว้ว่า
ไม่เอา
พี่เต่าเคลื่อนไหวน้อยมากแต่ถ้าพี่เต่าวิ่งเมื่อไหร่ก็นะ
ได้ข่าวมาเหมือนกันจากอีกห้องหนึ่ง
อ้าวอ้าวอ้าวนี่ทำทำอะไรกัน
ปิงกากแล้วมึงยังยังเสือกปักอีก
โชคดีนะพี่นัทเดินได้
เออวิ่งได้ยัง
เขาเขาเรียกว่าจุงต้นไม้ต้นเดียวเว้ย
กดทีเดียวดิ
เขาเล่นอะไรรอบสามกันนะสองคนนั้น
ไอ้นะกูกูไม่มากูระเบิดกับมึงไอ้สัตว์มา
เออได้ยัง
ได้ได้ได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จะทำไรจะทำไร เอ้า
และนั่นคือคนโซ่ชมพูที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่
เจมส์เจมส์มานี่
<laughs>
แล้วอ่ะ Hello it's me
ไม่โดนอ่ะ
ไม่ปาใส่แต่วิ่งหาแล้วกูจะอยู่กับมึง
เอาเอาเหี้ยไข่ส้ม
เฮ้ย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 ทำไรเอาดิเอาดิดูด้วยวิ่งกับใครมึงดูด้วย บอกแล้ว
ไม่นะ
ดูด้วยวิ่งกับใครโอ้ เฮ้ยน่าสงสารเขาจริงๆใครเนี่ย
พี่เต๋าเหรอวะ เฮ้ยอย่าเล่นห้องน้ำดิ
ตามไม่ตา
ไหนไหน
มันมีคน
ใครเล่นห้องน้ำบ้านบึ้มไหมแล้วซ่อนสองรอบละโทษ
เฮ้ยเดี๋ยว พี่แนนพี่แนนไม่ใช่เหรอสีน้ำเงินเนี่ย
เอาเหรอเอาเหรอ
โอ้เนียนนั่นเราอ่ะเนียนแล้วเราเนี่ย
เนียนทำเป็นแบบ
เนียนของใครอะสีน้ำเงิน
บอกเพื่อน
อ๋อมีหน้าละพาเพื่อนไปด้วย
เยอะในกา
พี่ได้
เฮ้ยอยู่ด้วยกันเจม
อะไรอ่ะนัทเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโดนเลยเนี่ยไอ้นัท
มีคนในห้องน้ำไหมห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งเว้ย
ขึ้นไป
ตีติดตี
ห้องน้ำห้องน้ำมีคนหลบในห้องน้ำ
เพิ่ง
ไอ้นัทมึง
ไม่แบบนี้ยกของไม่ได้ไม่เลยไม่มีของให้ยก
นับพี่นับ
อ่าพี่เต่าสีม่วง
พี่นับพี่นับ
นี่เราจะวิ่งสี่คูณร้อยรอบห้องกันใช่ไหม
เอาฉันไม่โดน
เฮ้ยพี่ท้ายผมลูกศิษย์พี่โอ้ยาเนี่ย ไม่โดนหรอก
นี่ละโดนไอ้
ไม่โดน
ไม่โดน
กูจะตายกับมึง
เฮ้ยพี่พี่
เจมพี่เจม
ไม่นะเจม ไม่ ไม่นะ ไม่นะตาย
เฮ้ยเอาเหี้ย
โคจรกันรอบห้องทำเหี้ย
เออ
อุ้ย ผู้เสียชีวิต
เหี้ย
สบายใจ
หน้าแดงเขินเลยหน้าแดง
เฮ้ยพี่นายอยู่ในห้องน้ำพี่นายอยู่ในห้องน้ำพี่นายอยู่ในห้องน้ำ
เอาพี่แนนอยู่ในห้องน้
เฮ้ย
พี่นายอยู่ในห้องน้ำพี่นายปวดขี้
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยอยู่นิ่ง
เฮ้ยชิบหาย
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวแล้วพวกมึงไปทำอะไรกันในห้องน้ำ
ใคร
ไอ้พวกมึงทำอะไรกันในห้องน้ำไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยพวกกูยืนอยู่ข้างนอกกันเต็มเลยไอ้เหี้ย
กลัวเลย
สบายดีเปล่าเอ้ยเหรอ
ใครอะ
ไอ้ไปมึงแล้ว
ๆตานี่ตาตานี่ตา
ไหนพี่พี่แนนอยู่ไหนอะ
ตานี่นี่ตา
เมื่อกี้กูขังไอ้ไปในห้องน้ำไอ้สัตว์
โอ้โหมากันครบเลย
เหี้ยมากันเหี้ย
เฮ้ยเบาเบาเบาๆมันไม่รู้มันไม่รู้เบาๆหลบไว้หลบไว้มันไม่รู้มันไม่รู้
เฮ้ยออกมาจากห้องน้ำดิเฮ้ยเข้าไปห้องน้ำทำไม
เบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยิน
ถามว่าตรงหน้าโรงหนังมันไม่โอเคอ่ะพี่
มันไม่โอเคอ่ะพี่ เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยินเอาง่ายๆนะถ้ามาไหนเลี้ยวตรงกันข้ามแล้วทุกคนตกลง
ลองกดน้ำมันเนี่ย
เบาๆเบาๆเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยินเดี๋ยวมันได้ยิน
เร็วเลยใครตายเนี่ย
ใครตายวะ
พี่ปี้ไงสัตว์
เฮ้ยไปดิเฮ้ยรออะไรเหรอเฮ้ย
โอ้โห
แตกลังเลยสัตว์เลย
แม่งลังแตนแตกกันชัดเมื่อกี้อย่างเหี้ย
แล้วแม่งแบบวิ่งติดกันเองไงโคตรเหี้ย
เอาพี่นัทเอาพี่นัทเอาพี่นัทเอาน็อตโวน็อตโว
เฮ้ยนี่ใครวะ
ไอ้นัดเจอกูไปช่องทางเข้าเว้ย
ตาไม่
ใครใครไปเย็ดอ่ะพี่ตีไปเย็ดทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่โดนเลยนะนี่
ตาตานี่ตาตาทางนี้ทางนี้
ไหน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 
ตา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 
ไปพี่นัทเดินเข้าไป
สุวาฮาร่า
สุวรรณล่า
เก็บเนเวลบอกคิดถึงโมโรเจ
โอ้ย
เอ้าทำไมโดนหมดเลยวะ
สุวรรณล่าไหมล่ะ
โอ้
สกอร์คืออะไรอะเลขสกอร์
ใครได้วะเนี่ย
สกอร์รองเท้าแตะ
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดีใช้ได้
เอ้าใครเอาบอลมาจากห้องน้ำเนี่ย
อ่ะเอาบอลมาจากห้องน้
เฮ้ยนี่ว่ะตุยตูดพี่นัทเนี่ย
ำไอ้ตาไอ้ตา
นี่อยู่กับพี่นัทดีกว่าเออ
ไปไปไม่หลบในห้องน้
เออเออ
กูบอกเลยใครหลบในห้องน้ำอ่ะไม่เหมือนฆ่าตัวตายอ่ะ
ไม่พูดดิพี่
ไอ้ไปโดนมาแล้ว
ไปไปนี่ไปไปไปตรงนี้ไป
เอิร์น achievement one day
นี่ไปไปไป
เอ้า
โทษที
พี่ไม่เล่นมุกนี้ดิมุกนี้แม่งไม่ work อ่ะผมลองละ
นี่นี่คือเล่นเกมเกมจันไรนี่มาครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
เกมไม่นิ่งมากอะเจม
เฮ้ยทำไรโอ้โหดูด้วยจุงมาสเตอร์
ไม่เป็นไรเราจะตายไปด้วยกัน
ตาย
ไม่โดนด้วยนะโคตรเหี้ย
อย่าเพิ่งคิดสั้นตาย
อ้าว fuck you
ทำไมสองคนวิ่งอยู่สองคนอ่ะ
พี่นัท
เอา
หาย
บอกเลยว่าเกมนี้ไม่เล่นแล้วเหนื่อยขำแล้วเหนื่อย
ไม่เอา
เอ้ากูกินอยู่ไม่โดน
not wo not wo not wo
ไอ้นัทไอ้นัทอยู่หลังเสาไอ้นัทอยู่หลังเสา
โอ้ยโอ้โหสัตว์เอ้ยกูเพิ่งเก็บลูกไอ้สัส
โอ้สบายสวัสดี
ทำไมเป็นรูปแมวอ่ะ
เฮ้ยนั่นอะไรพ่อมึงอะไรครับนั่นอะไรมึงแค้นกูเหรอไอ้เหี้ย
รู้กูเห็น
กูเบิกบาน
กูเบิกบาน
เอ้ยตามนี่ตามนี่ตาม
ไหนไหนไหน
ตามนี่แล้วอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยลง
ไหนพี่แนน
ลบก่อนลบก่อนลบ
พี่แนนเรียกผมเนี่ยผมไม่เคยเจอพี่แนนเลย
ตามตาม
คิวอะไรกันตรงนี้
เดี๋ยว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 ไปไหนแล้ววะตามไหนแล้ววะ
ไหนไหนไหนอ่าพี่แนน
อยู่นี่อยู่นี่นี่
อ่าอ่า
เดี๋ยวจะพาไปเดี๋ยวพาไป
ไหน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 บอลมาแล้ว
อย่าบังแตกหลังไอ้เนี่ย
สีม่วงใครอ่ะสีม่วงอ่ะ
ตาตานี่
ไปไปแล้วบอล
ไหน
นี่ตามมาตามมาตามมา
ไหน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 อ่ะ
ตาอยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องข้างๆพี่อ่ะนี่เหรอ
วิ่งออกมาที่ไหนวะ
เฮ้ยพี่นัทรู้จักอะไรได้เปล่าก็อีดาเปล่า
เอาเลยเว้ยเหี้ยอากอฮิตา
ไม่ไม่ตายนี่หว่าไอ้เหี้ย
อยู่นี่
อ๋ออ๋อ
นี่แม่ง
เดี๋ยวตามมาตามมา
ไหนไหนไหน
ไปย่อไปย่อไปนี่
ไอ้นัทกูว่ามึงไม่รอดอะไรจริง
เอ้ยนัท
คนเดียวนะไปด้วยกัน
อาไคด้าไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โหพี่แนนมีแต่คนรักสีส้ม
เอ้ยไอ้นัทโดนอาไคด้าไอ้สัตว์เอ้ย
สีส้มนี่สีม่วงนี่ใครวะ
สีส้มพี่นัทเนี่ย
ที่เดิมนะเจอที่เดิมนะ
ไอ้นัท
ได้พี่
ไม่ได้เลย
เอ้า
ไอ้สีม่วงเมื่อกี้ใครวะยืนอยู่ดีๆเลยเอาไปด่า
เอาเหี้ยเปิดมาตายเลย
ไม่ไม่เดี๋ยวมันรี
พี่เต่า
มันเกิดทับกัน
ตาตาที่เดิมตา
ได้ได้พี่บอลเป็นของใครละ
ตาวิ่งบนก่อน
ไอ้เหี้ยมีเปิดไฟอ๋อ
กด F กด F
เอาตีฮาร์ด
มีคนในห้องน้ำมีคนในห้องน้ำ
ขี้
ใคร take a shit ใคร take a shit
อ้ากูอีกแล้วเหรอ
โชคดีนะเจมส์
ตาตาตา
จะเล่นวิธีแบบอากอยดำเดิม
เอาไปครับไม่เอาหาสีส้มมาเนี่ย
เจมส์กูบอกเลยมึงไปอยู่ตรงนั้นอ่ะมึงพลาดไอ้ไปโดนมาแล้วนะห้องน้ำอ่ะ
เขาไม่รู้หรอกพี่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่นี่เร็ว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 
เขาไม่รู้หรอกพี่
ไปเลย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 
เหี้ย
เอาเข้า
เข้าไปดูเฉยไม่ได้จะมีอะไรสิ่งจะยุ่งกับกู
เฮ้ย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 มึงอีกแล้วเหรอ
ทำอะไรกัน
ไปแล้ว
โชคดีพี่แนนโชคดีโชคดีพี่แนน
ไอ้ชิบหาย
ดีเหี้ยอะไม่เป็นไร
น่าจะใช้ได้อยู่นะ
แล้วห้องน้ำอ่ะแม่งตัวพลาดเลยไอ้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 ไปโดนมาแล้วสุดไม่พัดพัดกูจะบอกให้ฟังว่าไอ้ไปอ่ะโดนมาแล้วสูตรเนี้ย
เฮลไฮด้าเฮลไฮด้า
ออกไม่ได้เลยอ่ะ
กูเลยมึงอย่าเข้าห้องน้ำใช่ไหมมึง วิ่งเกลียดเลยเข้าห้องน้ำอ่ะ
ดูมันเต็มเลย
แม่งโดนมาแล้วรอบนึงอ่ะ เห็น
กูเลิกเข้าห้องน้ำเลยโดนทีเดียวอ่ะกูเลิกเข้าดูเอาพี่แดงของพี่ไม่ใช่เหรอ
คืออะไรโดนตัวนี้
เอาพี่แดนพี่แดน
พี่แดงของพี่อ่ะ
เอาพี่เอาพี่แดนเอา separate separate separate
แม่งบล็อกไปไว้เว้ยไอ้ไปแม่งออกไม่ได้นะ
แล้วคือทุกคนเดินเข้าไปดูด้วยนะ
เฮ้ย
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดน
แบบยายา
อุ้ย
น้ำตาไหล
ใครวะ
ไอ้เหี้ยไฟตัวนี้
ไปคนเดียวเลยเศร้ามาก
โอ้ยกินน้ำตาไหล
เดี๋ยวเพ้นสีไงอ่ะ
จี
ไปกูอีกแล้วรับไม้
ตาตาตานี่ตา
ไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตาตานี่ตา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ตาเฮ้ย
ไอ้ตานี่ตา
ไหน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 
ตาตามนี่มานี่มานี่
เอ้ยอยากรู้อ่ะพี่ไทยครับเพ้นสีกดอะไรพี่
จี
กดจีกดจี
โอ้ยไฟโอ้ยแม่งมา
เอา
bye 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 bye
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นว่ามี Dark Souls อยู่ในห้องน้ำเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ Dark Souls
ไอ้เหี้ยติดบั๊กเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยมันเป็น Dark Souls นี่หว่า
อ้าวติดบั๊ก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแต่หูแต่หู
เออ
เอ้าเจมติดรูเหรอ
เออ
เอาไม่บอก
แล้วไปแล้วไปตกในรูทำไมล่ะ
ใครปัญ
บอกลงไปเราขอโทษ
เอ้า
อะไรวะเนี่ย
โอ้ hello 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 อ่ะใครดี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 
ตาตาพี่ตา
เอ้าเต่า
ตาตานี้ไว้
ไหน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 
เงียบเงียบทางนี้อย่างนี้อย่างนี้
นี่พี่ต้องอยู่ใกล้พี่นัทไว้ไม่พี่แนนออกมาพี่แนนออกมา
มาแล้ว
นี่มันพาสิทธิ์ผู้คุณคงนี่หว่า
เอา
เอาไอ้นัทนัทปลาอะไรอะนะไปเรียนไปเรียนใหม่แล้วไป
กะเพราไข่ดาวมันพี่ปลาบอลอยู่
เอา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 ให้ให้จุกปลาไปเอา
เในเมื่อปลาเข้าไปเลย
เอ้านี่พาสิทธิ์ผู้มึนนมนี่หว่า
ไปไป
สเปรด
โอ้ยนะจะสู้กับจุกมาสเตอร์เหรอ
จุกมาสเตอร์
โอ้ยต่ำ
เหี้ยโดน
โคตรตลกอ่ะ
ตายแล้วกู
นี่
โอ้ย
นี่คือตั้งแคมป์มันอยู่ตรงนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮียมึงส่งสัญญาณนี่ดิมาโดนแล้ว
เอ้า
โดนไงวะ
อะไรจะกู
สีอะไรอ่ะไหนลูกบอลหายไปไหนเอ้าแล้วทำไมลูกบอลอยู่ในนั้นน่ะ
ลูกบอลไปไหนอ่ะ
ทำไมลูกบอลอยู่ในนั้น
ขวาขวาขวามันจะเรียกได้จะเรียกบอลได้รอรอ
เดี๋ยวนะขวาได้บอลได้เหรอ
เฮ้ยมาแล้วไอ้บ้า
โอ้โหเต็มหน้า
ไอ้แม่งหลอกไอ้ตายสัตว์
ภาพสวยงาม
นี่นี่คนตายอยู่นี่
จะจอกล้างสะพานมึงตาย
นี่ ปีได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตาตาทางนี้ตา
เอ้ยพี่แนนไม่เอา
เฮ้ยปลอดภัยเที่ยวพี่ใหม่
พี่ก็จะชวนผมไปเยอย่างเดียวเลยไม่เอา
แล้ว เออ
ห้ามห้ามในนั้นในห้องนั้นห้ามห้าม
เฮ้ยมีคนเข้าห้องน้ำมีคนเข้าห้องน้ำห้องน้ำขวา
เฮ้ยห้องน้ำผู้ชายมีคนเข้าไปห้องน้ำผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายห้องนี้ฝั่งนี้อีกฝั่งนึงอีกฝั่งนึงเชื่อกูเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ผู้หญิงนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้องน้ำหญิงห้องน้ำหญิง
ฝั่งนึงฝั่งนึงเออ
เอ้า
นั่นแหละ โอ้ย
เอาเอาเอาพี่
อุ้ยอย่าแมนแมนแมน
เอาพี่นัทเอา
หลบได้
separate separate
สีเงินถอยมาสีเงินถอยมา
พี่แนนเสียเงินไหมเหรอ
พี่เต๋า
ตาซ้ายตาตาดูซ้าย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเอามาแล้วไปไป
แดกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ตา
วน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 
ห้องน้ำก็คือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดเลย
วนวนวนกลับที่เดิม
เอา
ไอ้ไอ้นัดเข้าห้องน้ำหญิงไอ้ไปนัดเข้าห้องน้ำหญิง
โคตรขายเลยพี่
แล้วแบบแม่งท่าอย่างเฮียตอนแบบเปิดประตูมาแบบเจอกำลังนั่งทำท่าโบกมืออยู่อะ
โคตรขายอ่ะ เอาพี่นัทเอาเอา
เอาแค่อะไรผม
เฮ้ยมาแล้วไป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 
ไอ้เชี่ยไม่โดนด้วย
ยังไงห้องน้ำคือสิ่งที่ปลอดภัยเลย
นัดโวนัดโว
เดี๋ยวมันเกิดใหม่มันเกิดทับกัน
เอาของใครของเฮียตาไปแล้วกูวะ
ใช้เดี๋ยวฟอสทำไมพี่
เฮ้ยโดนกู
โอ้ยเหนื่อย กูบอกแล้วเกมเหี้ย Garry's Mod ไอ้สัตว์เกมเหี้ย burn เวลาไอ้สัตว์เอ้ยเป็นเปลืองเวลาหาย
เหมือนเล่นวิ่งไล่จับตอนเด็กอะแต่เปลี่ยนมาเล่นในคอมแทน
ห้าทุ่มแล้วนะตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้อะไร
เอ้า
ด้วย
โคตรเหี้ยเลย
ไอ achievement Garry's Mod มีอะไรบ้าง
เออไอ้สัตว์ต้องไปดู achievement นี่จะไรที่หายโอ้ยเอาไอ้สัตว์โดนไอ้สัตว์แต่โดนคืนไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียไม่มีดูกลับมา
เอาพี่นัทเอาไปเอา
จะบูใครเนี่ย
โชคดีทุกทุกคนเฮลไฮเดอร์
เอาวิ่ง
ทุกคนเราพาของขวัญมาฝาก
ไอ้บ้า
อะไรเนี่ย
เอาพี่นัท
เป็นแผนนินจาไปมายุ่งมาเนี่ย
จงดูข้า
เป็นแผนล่อลวงมันเป็นแผนหลอก
พี่นัทชิงโดนตัวเองอ่ะ
ไอ้เฮียไม่มีเดี๋ยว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 
ห้องน้ำไอ้ห้องน้
ย่อไว้มองไม่เห็นย่อย่อย่
ำย่อพี่มันเห็นพี่มันเห็น reflection พี่ไม่รอดจริง
ไม่เห็น
เห็น
พี่นัทหยุดไข่หมาของพี่
ไม่เห็นย่อไม่เห็นหรอก
เราซื้อ mechanical keyboard มาเพื่ออะไรกัน
จนไม่รู้จะอะไร
ซื้อ mechanical keyboard มาเพื่อเล่น Minecraft พี่
เราซื้อรถที่
โดนเฉยเลย
มีความแรงที่เก่งที่สุด
เราซื้อ mechanical keyboard มาเพื่อเล่น Minecraft
เราซื้อเอาราคาเกิน สองพัน มาเพื่ออะไรกัน
ดูอย่างเพื่อนผมด้วย ซื้อจอ ห้าเค มาเล่น Garry's Mod เล่น Garry's Mod ชายนิรนามไม่ขอเอ่ยชื่อปีปี้
ขอบคุณ
ชายเรื่องนามที่เราจะไม่บอกว่าเขาชื่อปีปี
เฮ้ยลูกบอลมา
อยากแพ้บ้างชนะตลอดเลย
จงดูข้า
ไม่ดูไม่ดู
พี่นัทผมขอโทษเอ้ย
ขอให้โชคดี
ทุกคน
ไอ้ตา
ตาทำอะไรอ่ะ
พี่นัทมาเป็นเพื่อนผมเป็นเพื่อนผม
ไม่
โอ้
เนี่ยไอ้ศพไอ้นั้นไม่เข้าข้างในไปเลยแต่เลย
ทำอะไรกันนะ
เอ้าไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนทับไปเยอะ
กาพี่นัท
ไอ้ตา
เอ้าใครไม่รู้
เอาปิ๊ปี้
เอาไปโดนผมอ่ะ
เขาเรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใครคนเข้าแถวนี้
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไง ไอ้เพื่อนทำอะไรกูไม่ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เราเห็นผู้โชคดีเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเชื่อตา
ห้องน้ำเว้ยปีปีห้องน้ำเว้ย ปีปีห้องน้ำเว้ยสองสอง
อ้าว
ยืนบังทางออกไว้ยืนบังทางออกไว้ไม่ให้มันออก
วางเหรอ
โอ้
เอาเอายืนบังทางออกไว้ยืนบังทางออกยืนบังทางออก
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
โอ้โหมันเป็นภาพที่สวยงามอย่าพัง
เฮ้ยกูรอดกูรอดไอ้พญาบัง
คือถ้าแม่งระเบิดตอนทุกคนกำลังแบบใส่ใจอยู่นะ
ก็เออขี้แตก
มีใครอยู่แล้วไอ้บ้า
โคตรเลวเลย
ยืนบังออกไว้ยืนบังทางออกไว้
ไอ้ทุกคน
ยืนบังยืนบังไว้
ไม่บังไอ้เหี้ยจะตาย
ไม่ใช่คือไอ้คนบอกให้ยืนบังอ่ะไม่อยู่นะไอ้แต่บอกให้คนอื่นยืนบังไอ้สัส
ไอ้มันคือแผนพี่มันคือแผน
ไอ้คนบอกให้ยืนบังไม่อยู่แล้วไง
โอ้โห
ขี้แต่
เอาเช็คสภาพส้วมแตก
เอานะครับชนะสูตรศพนะครับศพนะ